มาปิดท้ายกันที่ทองคำนะครับทองคำวันนี้นะระบบคำนวณแนวรับแนวต้านประจำวันมาให้ใหม่นะครับโดยมี average point อยู่ที่ 1954.33 มีแนวต้านอยู่ที่ 1968 1983 และ 1998 ตามลำดับนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 1939 1924 และ 1909 ตามลำดับเช่นเดียวกัน ตัวแม่น้ำของระบบนะครับตัดขึ้นอยู่เหนือเส้นเหลืองนะครับแสดงถึงแนวโน้มที่เริ่มกลับมาเป็นขาขึ้นอีกแล้วใน time frame 1ชั่วโมงนะครับ เมื่อวานนี้ที่บินขึ้นไปนะสุดท้ายก็ย่อกลับลงมาไม่หลุดแม่น้ำนะครับก็ถ้าใคร เข้าออเดอร์ตามระบบนะฮะก็น่าจะได้ไม้ buy ในช่วงกลางแม่น้ำตรงนี้ไปนะครับ ไปประมาณ 1,700 จุดแล้วนะ วันนี้เปิดมา บริเวณ average point นะครับแล้วก็ข้าม average point ไปได้แล้วเรียบร้อยด้วย เบื้องต้นก็มองไปทางขึ้นนะฮะขาขึ้นก็ควรต้องบายนะ อาจจะรอย่อก่อนก็ได้ครับ ตั้งรับที่ average point ได้ที่หนึ่งนะครับ และถ้าหลุดลงมานะครับ ยังสามารถตั้งรับได้อยู่ครับถ้ายังไม่หลุดแม่น้ำนะ แต่หาก หลุดแม่น้ำลงมา อาจพิจารณาคัดก่อนก็ได้หรือหลุด support 1ก็ได้ครับ อ้าว support 1กับเส้นเหลืองไม่ไกลกันนัก ไปถึงเส้นเหลืองเลยฮะ1934 stop loss ครับ แต่ละคนทุนไม่เท่ากันนะครับลองวางแผนดูให้ดีนะว่าตัวเองรับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าหลุด600จุดคัดเลยไหม สู้ไหวไหมรับไหวไหมหรือจะสู้ถึง 1,500 จุด 1,600 จุด นะครับลองคำนวณดูว่าตัวเอง จะเข้าที่ตรงไหน และถ้าหลุดไปตรงไหนถึงจะยอมนะครับ ทั้งหมดของระบบนี้นะครับสามารถใช้ประกอบการวางแผนได้ทั้งสิ้นนะครับเส้นทุกเส้นมาจากการคำนวณทั้งสิ้น นะครับ เรียบร้อยครบถ้วนนะครับสำหรับเช้านี้ เดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงค่ำถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณสำหรับการติดตาม เช้านี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ